พูดถึงหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินออยเตรียมสรูนเนี่ยท่านผู้ชม ความศรัทธาหลายคนหลายท่านที่ก่อเกิดมุ่งหน้ามาที่วัดนี่นะครับวัดไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย นะในช่วงของระยะเวลาคนรู้จักนะความศรัทธาวัดไผ่พัฒนาเนี่ยพัฒนาได้เร็วมาก นะครับมีความสวยความงามมีเนื้อไม้ต่างๆนะที่ประดิษฐ์ประดอยท่านหลวงพ่อพุธวยโมเนี่ยท่านไปไปหาซื้อนะตามทุ่งนานะครับตอไม้มั่ง หาซื้อตามทุ่งนาบางต้นละหลายตังค์นะต้นละหลายหมื่นนะพูดง่ายๆนะอย่างน้อยสามหมื่นสี่หมื่นนะไม่บอกว่าต้นละให้ฟรีถ้าเขาให้ฟรีอย่างต้นนี้เขาก็ลดให้นะคือเขาให้เหมือนกันท่านผู้ชมบางคนก็ให้ฟรีนะครับตรงนี้ก็คือความพยายาม นะครับความพยายามที่ท่านจะสร้างวัดให้สวยงามนะสำหรับหลวงปู่พุทธวยโมเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับท่านผู้ชมนะที่ดูแลหลวงปู่สวงทุกวันนี้หลวงปู่สวงก็ดูแลท่านอยู่นะเอาอย่างนี้ดีกว่าคิดอย่างนี้สบายใจนะครับคนเราอ่ะถ้าจะทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนั้นน่ะหรือสถานที่ใหญ่ขนาดนั้นน่ะถ้าไม่มีความปาฏิหาริย์ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์นะ ทำไม่ได้หรอกครับ ไม่ผ่านนะอันนี้ท่านทำได้หมดครับจะเป็นศาลาแต่ละอย่างแต่ละชิ้นเนี่ยเสร็จเหมือนปานเสกเลย นะเสร็จเหมือนเสกไว้เลยอ่ะโอ้โหเร็วมากนะ ผลงานของท่านเนี่ยหลวงพ่อพุทธวยโมเนี่ยถือว่าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วก็ตัดสินใจคนเดียวทำอะไรก็ทำ นี่แหละความเข้มขังนะครับความเข้มขังของหลวงปู่สวง บางคนอยากดูองค์ลอยนี่องค์ลอยก็มีนะ เดี๋ยวผมขยับตรงนี้ให้นิดนึง นะครับเบียดเนื้อที่นิดนึงนะครับ เปลี่ยนเนื้อที่ นี่เป็นองค์ลอยหลวงปู่สวง นะครับ ความสวยงามของหลวงปู่สวงนะครับอิริยาบถต่างๆนะถึงท่านจะเป็นพระชาวเขมรก็จริงแต่ว่าท่านอยู่เมืองไทยมานานนะครับเข้าออกเมืองไทยเนี่ยโอ้โหเป็นประจำนะนะครับท่านผู้ชมหลวงปู่สวงออยเตรียมสรุนเนี่ยนะท่านผู้ชมมุมนี้ไม่สวยเลยผมผมว่ามุมกล้องผมนะมุมที่ผมด่า <laughs> มันไม่โดน <laughs> ไม่โดนใจนะเดี๋ยวต้องปรับสถานที่ใหม่ให้โดนใจมากกว่านี้ นะครับ